FC
FC ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเหรอ แมนยู
แมนยูอันนี้อะไรนี่
แมนยู
แมนยูแมนยูนี่อะไรครับ
ลิเวอร์พูล
โอ้
เกนคอเกน
สำหรับวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่จะมาร่วมสนุกทายผลฟุตบอลกับทางรายการเราด้วยในวันนี้นะครับ และวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับน้องชื่ออะไรนะครับ
น้องเซบาสเตียน
เซบาสเตียนเซบาสเตียน
น้องเตียน
เซบาสเตียนนะครับผมน้องมาจากประเทศอะไรครับ
ครับ มาจากประเทศนอร์เวย์ครับ
แล้ววันนี้มาที่ประเทศไทยเนี่ยมาทำอะไรครับ
ไปหายายกับตา
อ๋ออยากจะคือน้องมีแม่เป็นคนไทยอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ครับ ใช่แม่อุเดมาจากอุดรธานี
อ๋อมาจากอุดรธานีครับ
ครับ
แล้วมาได้กี่วันแล้วครับ
ประมาณสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันแล้ว
ว่านอนเยอะ
อ๋อนอนเยอะครับเป็นไงครับมาที่ประเทศไทยอะ
ครับ สบายสบาย
สบายชอบไหมครับเมืองไทย
ชอบ
ครับผม
หรือชอบชอบคือชอบสาว หรือว่าชอบบรรยากาศ
ไม่ชอบสาวอยู่ ไม่เห็นเลย
อ๋อยังไม่เห็นอ๋อคือยังไม่เห็นใช่อ๋อ
อยู่ไหน ไม่ยังไม่เห็นอะไร
อ๋อ
ครับผม
ไม่เห็นเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวพาไปยูนิทาวน์
ไปไปไป
Shopping shopping mall shopping mall
อ่ะไปอยู่ดีรู้จักอยู่
อ่า ครับ
Shopping
ครับปกติน้องเล่นกีฬาฟุตบอลไหมครับ
เล่นครับ
เล่นอยู่ที่
ที่นอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์นี่อยู่อยู่เมืองไหนครับ
นอร์เวย์ก็อยู่ที่ข้างบน
อ่า อยู่เมือง
อ๋อเมืองเหรอ
ใช่เมืองนอร์เวย์
ออสโล
อ๋อออสโล
ออสโล
ปกติน้องเล่นฟุตบอลเนี่ยเล่นในตำแหน่งไหนครับผม
เอ่อลีกสาม
ลีกสามทีมอะไรครับ
ทีมชื่อ Ready
เรดดี้อ๋ออยู่ดิวิชั่นสามเนาะ
ครับ
ดิวิชั่นสามโล
ดิวิชั่นสามใช่ที่นอร์เวย์
ครับผมตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าปีละ
สิบเก้าปีนะครับผม อ่า
position position
position เอ่อข้างบน
forward
striker
striker อ๋อ ศูนย์หน้าศูนย์หน้า
striker winger
อ๋อเล่นศูนย์หน้าครับผมแล้วปกติเนี่ยทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยมีนักเตะที่ชื่นชอบเป็นพิเศษคนไหนครับ
player เหรอ
ครับนัก เตะนักเตะ
best best of player Norway
ที่
ที่นอร์เวย์เหรออ๋อก็ต้องเป็นฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
อ๋อฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
อ๋อคือสำเนียงเขาจะออกฮ
โอ้ฮอลแลนด์
อ่า
อลแลนด์ไม่ใช่
ฮอลแลนด์
อ๋อใช่
ไม่เราจะคนไทยจะพูดฮาแลนด์ใช่ไหม
อืม
ใช่
อ๋อต้องฮอลแลนด์
เพราะว่าคนเอิ่มที่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ฮอลแลนด์
ครับ
เขาพูดไม่ออกฮอลแลนด์เขาพูดฮาแลนด์
อ๋อ อ๋อ
ตอนอ่านใช่ไหม
อ่า
อืมอืม
ก็คือออกเสียงเป็นฮอลแลนด์
ใช่
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
เขามี my my father my father ของฮาแลนด์ก็คือแอฟอัฟริกันฮอลแลนด์
ครับผมฮอลแลนด์
ใช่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 
อ่า อ่าขับขับแมนซิตี้
ใช่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้
legend ขับแมนซิตี้
ใช่
อยู่อ่าที่ tackle tackle อยู่รอยรอยทีน tackle อยู่ leg
ใช่
อ่า
left leg
รอยคีน
อ่าอ่า อ่าอ่า
yeah
ตัดตกเลย
อ่า
นั่นไง
แล้วนักเตะที่เป็นตำนานที่เป็นไอดอลของเราในการเล่นฟุตบอลในอดีตเราชื่นชอบใครบ้างครับ
ที่เมืองไทยเหรอ
idol idol legend idol legend idol อ่
ที่เป็นไอดอ ล
อ๋อเออ
า
อ๋อดอ
idol
สำหรับผมเหรอ
yes มา
อ๋อก็ต้องเป็น แกเรธเบลรู้จักไหม
เกเรตเบลอืมอ๋อเกเรตเบล
กาเลตเบลอ๋อกาเลตเบลทีม
อ๋อ
ใช่
ทีมชาติเวล
เวล
เวลใช่
จะเวลออเวลโอ
ส์ใช่
ใช่
เคโอเค
wing wing forward wing forward
วิ่ง
ใช่
อ่า
คนที่วิ่งเร็ว
ส speed speed
อ่า
ใช่
อ่า
วิ่งวิ่งวิ่งนั่นไง
ใช่ อ่าแต่ตอนนี้เขาเลิกเล่นแล้วเขาไปได้
เล่นเล่น ก่อนแล้ว
turn pro
ได้กอล์ฟ
turn pro turn pro
นั่นไง
เออ
เรา
ใช่
เริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มตั้งแต่แปดเก้า
อืมแปดเก้าขวบ
ว่าเพื่อนก็เริ่มก่อนหกเจ็ด
อืม อืมครับผมได้ได้ติดตามทีมฟุตบอลทีมชาติไทยบ้างไหมครับช่วงนี้
ขนาดนั้น
ไทยแลนด์ครับ
อืม ใช่รู้จักบุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์อ๋อโอเคบุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ใช่เพราะว่า ดูเอเชียคัพรู้จักไหม
อืมครับครับ
เอเชียแชมเปี้ยนส์ลีก
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็ดูนี่นะ
AFC แชมเปี้ยนลีก
แชมเปี้ยนลีก
อืม
นั่นไง
ครับอ๋อ
ครับผม แล้วมีนักเตะคนไหนที่ชื่นชอบบ้างไหมครับไหนสำหรับนักเตะทีมชาติไทย
Thailand nationality player
อยาก
ไม่ รู้จัก
you like
อ๋อยัง
เยอะ
ยังยังไม่รู้จักนะครับผม
ไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักถ้าไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
นักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็มีนักเตะสัญชาติไทยนอร์เวย์นะครับอย่างนิโคลัสนิโคลสันนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นขวัญใจ
ของคนไทยเลย
อ่าของคนไทยเลยครับ ก็เล่นในตำแหน่งวิงแบ็ก ขวา
full full back
อ๋อเหรอ
ฟูล
full back
แบ็คใช่ชอบ
แบ็กใช่ตอนนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยอยากจะถามว่าถ้าทางน้องเซบาสเตียนอ่ะ
อืม
ถ้าได้รับการทาบทามเป็นสโมสรในไทยหรือมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ย
เอ่อตอนในในไทย
ใช่
น้องมีความสนใจที่อยากจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทย
เป็นโปรใช่ไหม
ไหมครับ
ใช่ครับอืม
ใช่ครับ
ก็อยากอยู่นะ
อยากอยู่
อยากอยู่
ครับผม
About Thailand national
อ่าบอกอ่าอ่าเออคือเหมือนแนะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
อืม ถ้าเลือกได้ก็อยากเล่นกับทีมไทยแลนด์
อ๋อไทยแลนด์อ๋อ
Thailand อ๋อ
ใช่
อืม
ก็หวังว่าในอนาคตน้องจะมีโอกาสได้มาเล่นในลีกครับแล้ววันนี้ทางรายการของเราเนี่ยก็อยากจะให้น้องมาร่วมสนุกทายผลฟุตบอลนะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยจะลงทำการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน คิดว่าผลในนัดนี้จะออกมาเป็นอย่างไรและสกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่ครับ
คิดว่าเมื่อเก้าสิบนาทีก่อนศูนย์ศูนย์
ผมก็คิดว่าเราจะเสมอกันในเวลา 90 นาทีนะครับ แล้วก็ต่อเวลา
ใช่ แล้วก็ต่อเวลาน็อกเอาท์เพนัลตี้
ครับ
ไทยแลนด์จะชนะ
อ๋อ ก็คิดว่าไทยแลนด์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วจะชนะด้วยการยิงจุดโทษเนาะ
ใช่ไทยแลนด์จะชนะ
ครับ
ใช่
ครับยังสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเป็นอย่างมากนะครับในอนาคตเนี่ยทางรายการเราก็คิดว่าคงจะมีโอกาสได้เชิญน้องมาร่วมสนุกในโอกาสต่อไปนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคเรียบร้อยจบแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับ